เนี่ยแตงกวาเอาไปกินกับแจ่วปลาร้านะอร่อยมากแล้ว มากอืม เก็บ หมูปิ้งอร่อยอร่อยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับช่องสะใภ้เกาหลี by Korea นะคะวันนี้ซอก็อยู่ที่กอตะไคร้นะคะวันนี้จะมาทำเมนูแจ่วปลาร้าหรือปลาร้าทรงเครื่องนะคะกินกับเซตผักเยอะๆแล้วก็จะมีข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะข้าวเหนียวร้อนๆนะคะปั้นๆแล้วก็จ้ำลงไปที่แจ่วปลาร้านะคะอร่อยมากเลยค่ะทุกคนกับอากาศหนาวเย็นที่ประเทศเกาหลีนะตอนนี้มันช่างเข้ากันสุดๆเลยค่ะเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนเข้าสวนเก็บผักก่อนแล้วก็ทำอาหารกินข้าวด้วยกันนะคะไปเลยจ้า เครื่องเทศเยอะเครื่องเทศถึงถึงจะอร่อยนะคะ ตะไคร้ข่านี่ใส่เยอะๆเลย
엄마 먹어 벌써 그리 컸어.
บูนเห็นแตงกวาไหมเนี่ยแตงกวาเอาไปกินกับแจ่วปลาร้านะอร่อยมากแล้วนี่คือบักเขือคืนนะคะโอ้ยแซ่บด้วยนี่ของมัน ซอชอบมาก แล้วมันเป็นขืนที่แบบขืนไม่ขืนนะคะ ขืนแบบกินได้ขืนเปราะขืนพลอยบักเขือขืนพลอยเออบานซอเอิญนี่ค่ะกินกับแจ่วปลาร้าอร่อยเหลือเกิน ต้นมะเขือขืนของซอนะคะอยู่ตรงเล้าไก่ค่ะ ซอปลูกเอาไว้เอาไว้ทำพันธุ์ค่ะ เอาไว้ปลูกต่อปีหน้านะคะทุกคน เหลืองๆแซ่บๆเลยจ้ะ ซอจะเอาแต่ลูกเขียวๆไปกินลูกเหลืองจะเอาเมล็ดมันไว้ปลูกปีหน้า นี่นี่โอ้เยอะเลย เยอะเยอะ
갔다 올게.
เฮ้ยป้าอย่างนี้ค่ะเซลไปยองแฮงเยอะ
어, 맛있는 거 먹고 있어? 꽃 구경 간대.
พ่อไปเที่ยวนะคะพ่อไปเที่ยวกับเพื่อนจ้ะอาป้าเอาดิยองแฮงเยอะซัน
수덕사 꽃.
อ๋อ
거긴 어, 서연 이 보고 와서 좋아요 가는 거야.
สุด อ่าสุดอกซาโกด
어, 엄마 친구.
พ่อปู่ไปเที่ยวกับเพื่อนค่ะไปเที่ยวที่วัดแล้วก็ไปดูดอกไม้ ไปดูดอกไม้ คนแก่ไปเที่ยวไปเดินขึ้นเขาแล้วก็ไปชมดอกไม้ ตอนนี้แม่ย่าก็ไม่ไปนะคะแม่ย่าอยู่บ้านกับซอกับพี่ชินแม่ย่าเรามักอยู่บ้านอยู่เฮือนจ้ะ แล้วแม่ไม่ค่อยไปไหนนะคะ นั่งรถนานๆเมารถ ถั่วฝักยาวมันตายแล้วค่ะ แต่ว่ามันยังมีลูกเล็กๆให้พอได้เก็บกินอยู่นะคะ เอาผักชีไปกินด้วยนะคะ กับแจ่วปลาร้า มันเข้ากันสุดๆเลยค่ะไป มากลับบ้านลูก ป้าป้ากลับบ้านกลับบ้านมาเร็วมาเร็ว อันไหนแตงกวาลูกใหญ่ๆเอาให้แม่ไปทำกิมจิ เอาให้แม่ไปทำกิมจิ ลูกเล็กเอาไปกินเอามา
음, 음, 네, 반,
เดอินพันชัด
네.
ซอเก็บผักเสร็จแล้วนะคะ มันมีแต่อะไรที่แบบมันน่ากินหมดเลยค่ะ มีถั่วฝักยาวเห็นไหมยอดมะระโอ้ยอ่อนๆทั้งนั้นเลยดูต้นผักชีอ่อนๆค่ะ กินกับแจ่วปลาร้านะจ๊ะ นี่ตะไคร้สดๆจากสวนเลยเนี่ยมีบวบหน่วยเล็กๆ ลูกเล็กๆด้วยค่ะ ดูเห็นไหม อ่อนเลยค่ะบวบอะ เดี๋ยวซอจะเอาไปลวกนะคะ มะเขือขื่นก็มาค่ะ นี่โอ้ยของแท้ แจ่วปลาร้าต้องมีมะเขือขื่น นี่มีมะเขือเปราะด้วยปะค่ะ เดี๋ยวไปทำแจ่วปลาร้ากันนะคะ
ชื่ออิหยังคะ
นี่แกะหัวหอมแดงค่ะ หัวหอมแดงนะปะ
หัวหอมแดงหัวหัว
หัวหอมหัวหอมแดง
หัวหอมแดง
หอม หัวหอมแดงค่ะ แกะเอาไปใส่แจ่วปลาร้านะคะ เมื่อกี้มีคนมาอันนี้ด้วยนะคะ มามีคนมาเช็ค มาเช็คระบบระบบไฟแล้วก็ขอถุงพลาสติกด้วย
อิเล็กทรอน
บอกว่าเมียที่อยู่ที่บ้านนะชอบกินลูกเกาลัดนะคะ ขอ <laughs> ขอเก็บไปให้เมียกินหน่อยนะครับ สักถุงหนึ่งอะไรเงี้ย พี่ชินก็เลยเอาถุงให้นะคะ เช็คไฟเสร็จปั๊บก็ตอนนี้กำลังเก็บลูกเกาลัดกลับไปกินที่บ้านนะ
พามชื่อไทยอะไรเกาลัดเกาลัดแพงไหมคะ
เกาลัด อืม อยู่เมืองไทยแพงพิซซ่าอยู่
อ๋อ เกาหลีเหมือนกัน
อ่ากระทะ ก้านมัน ก้านมันโยกค่ะน็อตมันหลุด ค่ะ เออแข็งแล้วค่ะ เออดีแล้วไม่โยก โอ้ลืม โอ้ยลืมตะไคร้นะเชฟ ปลาร้านะคะซอก็ซื้อมาจากร้านไทยนะคะ คราวนี้ซอจะสับนะคะ ก่อนที่ซอจะเอามาสับล้างน้ำออกสักน้ำหนึ่งนะคะ มันจะได้ไม่เค็มมากค่ะ สับเรียบร้อยนะคะ
ได้แล้ว
อืมนี่ค่ะ แล้วก็จะใส่ปลาร้าสับลงไปนะคะ 만들어요. 그러니까 쌈찬 쌈찬 먹어요.
음, 맛 있 다.
맛 있어 요. 맛있다. 음, 아니 쌈찬은요. 쌈찬 ข้าวเหนียวอะไร 요ผัก
고기 이렇 게 쌈 싸 먹어 맛있겠어.
음,
어, 대 박.
그러니 까
아이고, 똑똑해. <laughs> 너 왜 잘해?
아, 음, 일단 전 할 하나 할 아니
할머 니.
할머님 할머님 해요. 전 베이비.
어, 진짜 맛있네.
เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า กินข้าวกันค่ะ
대박.
เอ๊ะแบบ
대박.
ตบหนึ่งเอาใหม่เอาเอามาเอาใหม่นะตบ
다시 자. 다시 시 작, 사.
หนึ่งสองสาม ตบหนึ่งตบหนึ่งตบสองเฝ้าแล้วมองตบสองตบค่ะโอ้น่ากินมากเลยค่ะ อร่อยมาก เครื่องเทศเราใส่แบบจัดหนักเลยนะคะ ทั้งข่านะคะ ตะไคร้ก็ใส่อย่างเยอะเลยค่ะ แดงกระเทียมนะแบบอัดเต็มเลยอ่ะซอใส่หอมมาก อืม เก็บใส่ไหเอาไว้กินนะคะ หอมมากค่ะทุกคนหอมอร่อยรสชาติถูกปากมาก นี่เรียบร้อยจ้ะเอาใส่ไหนะคะ ไว้ เรียบร้อยแล้วนะคะปลาร้าทรงเครื่องค่ะแจ่วปลาร้าบองของเราน่ากินสุดๆแล้วมันก็อร่อยมากเลยนะคะทุกคนคือเราทำเองปรุงเองนะคะมันถูกปากเรามากเลยค่ะแซ่บอีหลี นี่ซอเอาใส่ในไหด้วยนะคะไหน้อยๆน่ารักของซอตะมุตะมิ ดู โอ้ย น่ารักจนไม่กล้ากินเลยนะเนี่ยเสร็จแล้วค่ะนี่จ้าหมูปิ้งอร่อยอร่อยค่ะ
오, 맛있겠 다.
ไปคราวนี้เอาไปกินกับ ไปก่อนนะคะ
돼지고기 꼬치. 어이. <laughs> มากำลังมา พวกข้าวเหนียว 아, 맛있겠다. 잘 먹겠습니다. 음.있어요? 없어. 갖고 올게.
있어, 나 있어요.
음.
없어요.
없어?
음, 나 그거 갈 거야?
음.
คำใหญ่ๆ อันนี้เราสบาย
음.
다 먹는데 매콤
맛있지?
엄청 맛있지?
많이 드세요.
입에 대면 맛있어.
음, 매 엄마 이야기 옛날 한국 사람 있어. 한국.
음, 어, 알아요. 어떻게 먹어? 이렇게 손으로 찍어? 이렇게 찍어? 아, 이렇게?
이렇게 손으로.
음, 맛있네.
냄새 없어요. 냄새.
หนึ่งร้อยบาท
ร้อยบาททำไมแพงจังเลย
เพราะว่า
พิซซ่า
พิซซ่า
หนึ่งร้อยบาท 안녕하세요. หมูปิ้ง หมูปิ้ง <laughs> รู้ด้วยว่าหมูปิ้งนะคะ 안녕하세요. อันนี้เป็นเป็นพี่ชาย อันนี้เป็นน้องชาย หน้าเหมือนกันมากเลยนะคะ หมูปิ้ง <laughs> 진짜 맛있어요
어,
하고 먹어요.
이게 좀 식어.
아, 이게 묶어놓은 거네.
어, 맞아, 맞아.
벌어지지 말라고.
어, 가운데 잘라가지고.
그래서 이거를 저 뭐지? 밥을 납작하게 해서 위생봉투에 해놔. 음, 그다음에 이거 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 하나, 이거 다섯 개인가 해서 팔아.
저거 먹어봐.
나 좀 이거 먹고
수산물에서?
늦게 알려줬어 현이가 이거를. 그 아침에 이건 아침에만 판대. 그래서 아침에 먹었다? 너무 맛있는 거요. 매일 가서 먹었어. 사장 이거 아도 몇 개요?
태국, 태국,
오십 개?
태국에서도 그러면 이거 대나무라는 거야?
아니, 우리 꼬치처럼 이런 꼬치처럼
이게 얘네 동네는 떡갈비처럼 다져, 다진 걸로 해.
여기다 꽂아. 원래 원래가 무빙 다져서 하는 거야.
어, 이산, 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 얘는 이게 이산 북동부 요리거든.
นะคะซอกับครอบครัวขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ